สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะที่เขามารับชมรับฟัง มื้อนี้แอดก็มาอยู่ วัด โอ้ยมาอยู่สำนักสงฆ์นะครับท่านผู้ชม FC กับ ถามมาหลายเนาะครับท่านผู้ชมให้ไปตามปู่สำนักสงฆ์เนี่ยเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับได้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขอไปรับครับผู้ชมขอไปฟังพร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชม
บ่มันจักตัววะ
ปู่พร้อมแล้วบ่ค่ะ
เนี่ยพร้อมเอาเปิด
<laughs> เอาเลยค่ะ
แล้วก่อนอื่นก่อนที่ให้โชคให้มานก็ ขอเจริญพรเด้อ FC ทุกผู้ทุกคนญาติโยม ทุกคนก็เลย ที่ส่งปัจจัยมาสร้างห้องน้ำซอยปู่ ขอให้เจริญเจริญอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำร่ำรวยๆ ให้โชคให้หมาน ถ้ากับพันได้แล้วดอก ฉันผู้ใดก็ฉันมีศรัทธา จากซอยปู่ก็ จะโอนมาตามบัญชีนี่แหละให้พ่อเพชรเพิ่นลงบัญชีให้นำ FC เพิ่นนี่แหละ แต่ว่า จักสิแล้วจักเดือนว่าเลขก็บอกบ่ถึงจักเทื่อ <laughs> แนวนี้มันก็จะไป ยึดมั่นเลยเด้อไม่ออกเลย
อืม
มันก็บ่แม่นปู่กันนั่นแค่ความฝันเนาะ
ครับ
ปู่ก็บ่ได้นั่นเด้ก็บ่ได้ว่าตัวนี้ต้องถือเด้อตัวนี้ต้องถือเด้อก็บ่ได้ว่ากับความฝันก็จักสิว่าจังไดก็ให้ญาติโยมพิจารณาเอาล่ะ ก็สิลงทุนเงินมันก็หายากเด้ บ่แม่นว่าสิหามาได้ง่ายๆได้เงินทองก็ได้ ปู่ก็บอกไปก็บ่ถ้ามีดวงมีวาสนาก็สิได้ติอยากพระธาเพิ่นอยากซอยเฮ็ดซอยสร้างก็สิได้อยู่นั่นล่ะ บ่ถ้า บ่มันก็ห้ามสิว่าปู่บ่ได้เด้
<laughs>
ว่าปู่โอ้ยตัวไม่ออกอีกแล้วเนาะบ่แม่นเด้ปู่ก็อยาก
เลขก็มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ
ถ้าใจก็อยากให้ได้สู่ผู้สู่คนล่ะอยากให้ญาติโยมถือสูงงวดสูงวัดพุ่นล่ะปู่นี่อันเห็นญาติโยมถือดีใจแล้วดิ ก็บ่แม่นหยังหรอกปู่ก็บ่ได้อาศัยหยังมากมายดอกก็อาศัยว่าท่านแม่ออกแม่ตนถือแม่ก็สิพอได้ มาทำบุญทำกุศลต่อบุญต่อกุศล นี่ล่ะ ถ้าไม่แล้วก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งให้โชคให้หมานงวดที่ก็ได้ เอาเขียนพ่อเป็ด
เออ
เสียงโศกเขียนมันบ่
<laughs> ฝันมาเลยปู่ก็ฝันปู่
เอาว่าคือจังไปก็ไม่ออกไม่ตนแล้วก็แต่ว่าก็สิเขียนให้3ตัว
ให้
เอา574
ให้อัน
ให้ญาติโยมพิจารณาเบิ่ง
ครับ ครับความฝันไหมครับ
ความฝันโอ้ยก็ยังว่าคือจังฝันไปเฮ็ดหยังบุกก็ไปออกมันจำบ่คนได้ปานใดแหม
อืมจำได้แต่ตัวเลขบ่ครับ
จำได้แต่คือแต่ว่ามันสิเป็นต้อง
อืม
ตัดลงไปก่อน57 74 93นี่แหละฝันว่าเพื่อนที่แรกฝันวางสี่พ่อเพชร
ครับ
ฝันว่าสู้กันกับเขาไปตีกันกับเขา
โอ้ฟัน
ก็เขาก็ตีเขาก็ย่านดิ แล้วก็เบิ่งในตำราฝันนี่ใช่ล่ะ
ครับ
ฝันว่าต่อสู้ใช่ไหมเดี๋ยวจะตำรามาเบิ่ง มันมีสามเก่าดิ
โอ้ครับมี39ดิครับ
แม่
เลขฝัน
เรียงในตำรารุ่นนี้มันบ่แม่นเลข
อ๋อ ก็เรียกขึ้นฝันมาดินะ
เมื่อคืนก็เลยฝันว่าก็จะไปเองก็ไปออกแล้วตัวเรื่องก็ตัวที่แรกนี่ฝันก็ตัวที่แรกนี่ ฝันว่าหลวงพี่ผู้ชายสองคนมาอย่างหลุดว่าตีกันก็เพราะว่ารถชูเขาแล้วเขาก็รถย่านไปเขารถนี้ก็เลยว่าเปิดตำราฝันว่าต่อสู้นี่มัน ต่อสู้มันมีสามเก่านี่อยู่นี่เห็นไหม
โอ้มี39ดิครับ
สามเก่าเขาเก่าเดี๋ยว จะเปิดตำราให้เบิ่ง ว่าอยู่นี่มีแต่เปิดตำราแท้นี่พ่อเพชร
ครับ <laughs>
ว่าได้ วัดนำเขาเจ้าดิ บ่ได้ว่าสิ บวกเลขคือเขาเจ้าดิ เออ อยู่หม้องใดล่ะคือจังเบิ่งอยู่มันล่ะ ฟาดเอาลูกขึ้นมาเบิ่งดูดิ <laughs> แค่นั้นแก เปิดตำรากันน่าสนอกว่า มันก็เรียกความฝันจังว่าล่ะจังว่าก็บ่จัก บอกกันก็สิว่าญาติโยมก็สิว่าโอ้ย
โอ้ก็จะ
ปู่ตัวอีกแล้วเนาะงวดนี้ว่าอยู่
เอ้า FC อั่นบอกให้มาตาม FC บ่เห็นว่านั่นนี่ล่ะปู่
บ่
บ่เห็นว่าปู่ตัวเพียนี่ล่ะอันนี้มันแล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ
จังว่ามา
ครับ ผู้บ่มักเขาเจ้าก็สิผ่านไปหรอก
โอ้ เบิ่งจิตก็พอมันนั่นน่ะแม่พ่อบ่เห็นแล้วมั้ยต้องเบิ่งต่อเต่าตัว เดี๋ยวสิเปิดตำราให้เบิ่งให้แม่บ่เชื่อสิ บ่เดี๋ยวสิให้พ่อเพชรเบิ่งนำ
อัดฝันว่าได้ต่อสู้ติครับ
นี่เห็นบ่นี่ นี่บ่ต่อสู้กันบ่นี่วันว่าต่อสู้กันบ่นี่เลขมันเป็น39
ครับ อ๋อสมมันเป็น39
39กับ 89แล้ว93ก็คือเก่าแล้วเอา93
3
39กันแล้วแต่สิ
9339
ตัวเดียวกันนี่ล่ะ บัดมาคืนมาฝันว่าคือจังไป เฮ็ดอีหยังบุกก็ไม่ออก ถ้าเลขกัน บัดนี้แต่ว่าอายุไม่ออกไม่ออกผู้ฝันเกี่ยวเราก็ได้57ปีดิ
51ติครับ
57
57
57เพราะมันก็
ก็นั่นแหละก็จังว่านั่นแหละจังว่ามันคือจังตรงความฝันเห็นดิ
ตรง โอ้ครับ
ฝันว่าคือจังไปถูไปคือจังบอกไปสิไปเฮ็ดอิหยังนั่นล่ะมันคืน
อืม
กับเรา
โอ้ไม่ออกก็อายุ57
บัดนี้ไม่ออกก็หานี่ล่ะ57นี่ล่ะ อายุเราปีนี้ นั่นละก็ ผู้ว่ามีให้ท่านมาละก็ให้เป็นแนวทาง
อืม ไป
ญาติโยมก็ได้
พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
พิจารณาเบิ่งแล้วสิเป็นจังไดก็ละ นั่นหมายเลขบัญชีเขียนลงไปตั้งแต่เพิ่นนำแน่
เขียนลงให้ประคาผู้ก็
ตัวไหนค่ะ
ประทาเพิ่นประทาเพิ่นมีจิตใจใส่ศรัทธา
เออ
อยากมา ร่วมทำบุญก็
เฮ็ดห้องน้ำเนาะ
เฮ็ดของน้ำบ่แล้วดอก
เนาะครับเนาะ มันก็บ่หลายดอก
927ก็บ่หลายดอกคันมีแต่ก็
เดี๋ยวๆค่ะ
การมีมันก็ดีเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วเพราะหลังนึงก็จะเปลี่ยนหลังคามันนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
0 2 3ตัว141น้องแม่ได้อยู่นี่นี่เนาะน้องแม่มา
ธนาคารหยังค่ะปู่
ได้อยู่ค่ะปู
กรุงเทพ
กรุงเทพ
เอาล่ะให้เป็นแนวทางเด้อญาติโยมก็ได้พิจารณาแต่ก่อนสิลงทุนก็
อาปูนซอยซื้อปูนซอยสอง
เอา โอ้สาธุโชคมันโยมแม่ก็ได้
จ้า สาธุ
โชคดีมีแห้งโชคมัน บ่รวยก็พอได้ใช้ได้สอยพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่เนาะพอเป็นเนาะ
ครับ
รวยรวยจนหมดแล้ว
แม่น
รวยแต่อายุ20ปีพุ่นเกิดขึ้นมารวยนี่ผู้เขาจะรวย
แม่นอัน
สาเฮาที่เอา
พ่อได้กินได้ทานเนาะปูเนาะพ่อแล้ว
เฮาจะเอาหยังมากมายสามีแต่แขนแต่ขาเนาะพอให้มากเลยเนาะ มีแต่ขาแต่แขนสู้เอาตัวมันเอาพอเป็นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ให้จากรวยก็เพิ่นว่าให้จากรวยก็เฮ็ดเอาเพิ่นว่า ให้จากทุกข์ก็นอนเว้น อยากสบาย
แต่สบาย สบายรอดเว้น อ๋อ
คันอยากได้เงินได้ทองก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเอาเพิ่นว่าอันนี้มันก็เป็นเพียง
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่ครับ
แนวทางเด้อญาติโยมก็ได้ให้เป็นเพียงแนวทางบ่แม่นสิไปโอ้ยเอาบักใดบักนั้นเอาบักแก่งๆก็นะจับใส่กันหลายๆเจ้าเบิ่งใส่กันบ่ท่ามันเข้ากันก็จังลงทุน
ครับแม่นอยู่ครับ
เนี่ยการลงทุนนี่มันเป็นการเสี่ยงเด้บ่คือไปดำนารับจ้างเด้ ดำนารับจ้างยามแลงได้ได้เงิน
<laughs> เออ5 โมงแล้วเด้อติครับ
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวแต่ดำนารับจ้างยังบ่ได้เด้อโยมพอหาลางเทื่อนี่เจ้าของนายังเซ็นไว้เด้อพุ่นน่ะ เกี่ยวเขาแล้วมันเด้อจังให้ว่าเด้อพุ่นเด้ เฮ็ดหยังมันก็ต้องลงทุนเบิดล่ะ
เออครับ เป็นทางรับจ้างเส้นก็มีบ่
ว้ายมีคือกัน
<laughs>
ลงทุนลงแรงคือเก่าหั่นล่ะเพียงเฮ็ดหยังก็ได้
อืม
เฮ็ดหยังก็ต้องลงทุนเบิด อ้าปากขึ้นเป็นเงินเป็นทองโลดซุมื้อนี้
แม่นอยู่ครับ
ลงรถปั๊บก็เป็นเงินเป็นทองเพราะว่าตะโยมบ่ว่าแตะพระ
อืม
ตีเที่ยงออกจากวัดนี่เสียแล้วเงิน แต่หาลางเที่ยบ่ได้ตีเที่ยงออกจากวัดก็ยังเสียหน่อยโยมพอเนาะ
<laughs>
อยู่ในวัดนั่งตดปวดอยู่ในวัดก็ยังเมาอยู่เนาะเงินเนาะ
โอ้ <laughs> โอ้เออ
ยังหาแนวมาขายอย่างเงี้ยคู่นี่ถ้าดูเอานั่นเอานี่มาขายอยู่นั่น
เออแม่นอยู่แต่ว่าซุ่มขายของไปหยัง
ถ้าดูก็
เอาคือเข้าตะวัดคือครับ
เอาเขาเจ้าขายของพระเขาขายผ้าสบงขาย
โอ้
อันเครื่องใช้ของพระนี่แหล้ว
ขายผัดตะ เครื่องใช้ของพระ
เนี่ย
ขายมีดขายผ้า
ขายใบมีดกันขายพระขายสอยขายฝ้ายผูกแขนนี่ล่ะ
ขายไปผูกแขน
ผู้ลังองค์เพิ่นก็ค้านเฮ็ดเพิ่นก็ซื้อมาเพิ่นก็มาสวดเอา
อืม
เลยว่าแต่ผูกแขนให้ญาติโยมนั่นล่ะ
โอ้ครับครับ
ยามผู้ใดเป็นบุญเป็นงานจังซี่เราไปว่านั่งอยู่บัดนี้ก็หาลางเทื่อก็ปลุกลูกออกมาเสียงจังซี่
นั่งอยู่ในวัดก็เสียเงินติครับ
นอนอยู่ในกุฏิอยู่บัดนี้ก็เอิ้นเอาดิเลยโอ้ย พวกเจ้าก็ปวดเนาะยามคนนอนอยู่บัดนี้
นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่สำนักสงฆ์เนาะครับเนาะ เลขฝันปู่เนาะครับบ่แม่นเลขคำนวณนะครับเด้อ ปู่ก็ให้574เนาะครับเนาะ แล้วก็57 74 93เนาะครับท่านผู้ชม มักกะตามบ่มักกะผ่านนะครับเด้อ นี่ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ท่านอยากทำบุญ เปลี่ยนหลังคาห้องน้ำใหม่เนาะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกห้องหนึ่งยังขาดกระเบื้องอยู่เนาะครับ ที่ FC อันโอนมาให้ปู่เฮ็ดห้องน้ำก็ ปู่ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ FC ที่โอนมาหาปู่ก็เลยหมายเลขบัญชีปู่ หมายเลขบัญชีปู่นี่ก็มี9270222 141เนาะครับท่านผู้ชมธนาคารกรุงเทพนะครับเนาะ มาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆแห้งๆนะครับได้ส่งหมานสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับได้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม